สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่อ่ายี่สิบเจ็ดนะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะชุดบนเด้อพี่น้องเด้อชุดบนนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของหลวงพี่งวดที่ผ่านมานี่ชุดบนเขาวิ่งหานะคะพี่น้องคะเขาวิ่งหานะคะ แล้วก็อ่าบ่มานํกันเนี่ยกะ เป็นอ่าเก้าหาหาเก้านี่ก็บ่มานะคะแล้วก็ดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะสองกับศูนย์กับบ่มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาแนวทางชุดบนค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะหลวงพี่
เริ่มพร
ค่ะหลวงพี่คะ
อ่า
กะ
ก่อนก่อนอื่นก่อนที่ลงคลิปเขาก็เอามีคำ คำก่อนประจำช่องหลายปีแล้วเคยเว้าไว้ยันลืมก็เลยมาทวนให้
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย ซื่อนี่ เฮารู้กัน มื้อนี้นั่น มีเลขดีที่เที่ยวหา ว่าเลขเด็ดเลขดี เลขดังมีอยู่ไสไปนำมา โปรดอย่าซาหันมาพี่ดีกว่าเดา
ค่ะ
เออ ตั้งตั้งแต่แต่งก่อนให้สอนมันหลายปีนะ
แม่นค่ะหลวงพี่คะ
เออเอางวดเอ่อเอ่อรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานั้น เจ็บใจก็หาย ไอ้ให้เก้าแปดห้าเนาะ
ค่ะ
ออกมาเสียบโอ้ยเหมือนกับ ลอยมาเสียบทางหลังทะลุหน้าอกเลยบอกหกนี่
ค่ะ
อืมแต่ได้เก้ากับหกบ่สลางใจยังว่ายอมรับนั่นล่ะว่ามันหลุดนะเนาะอันที่เว้าไปแล้วก็ได้
ค่ะ
แต่บางงวดนี้เพิ่นบ่ทันประกาศ กับยังมีสิทธิ์เข้าประกวดอยู่ดอก
ค่ะ
วิ่งสองตัวมาตัวบน
ค่ะ
ห้ากับศูนย์
ห้ากับศูนย์ค่ะ
สามตัว
ค่ะ
สามตัวหาหางเด้อ
ค่ะได้ค่ะ
ตัวเก่าบ่ถิ่มแท้ๆเจ็บใจมันหามันมางวดนี้
ค่ะ
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าค่ะ
งวดก่อนให้เก้าแปดห้างวดนี้มาแปดเก้าห้าไปซ้ำอย่างไร แล้วก็ เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าค่ะ
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าค่ะ
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกค่ะ
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าค่ะ
วันนี้สองตัว
ค่ะ
สองตัวหา
ค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
แปดแปด เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
อยากเจอบักหกกับบักเก้าบาดนี้ เอาเก้าหามันสิบ่ออกหกหาที่หลวงพี่คือบ่กลับหัวมันออกแล้วมันสิมาออกอีกก็ซ้ำหัวมันเนาะเพียง
<laughs>
หกหานี่
ค่ะ
ขอโทษที่สบถครับบ่สุภาพ
ค่ะ
เจ็บใจเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเลขบ่มานำกันเด้อเลขบ่มานำกันรู้แล้ว ก็สิรู้แล้วบ่หลวงพี่บ่ขออธิบาย
ค่ะ
เลขไม่มาด้วยกันเลยนะ สองแปดแปดสอง
สองแปดแปดสองค่ะ
อืม เอ้าลืมบอกจัวหัวขอจะรัฐบาลไทยบนเด้อชุดนี้เป็นชุดบนล่างได้ออกมาก่อนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จะงงนะว่าสามตัวมันก็มีบอกอยู่ดอก เลขบ่มาน้ำกันเมื่อกี้แปดสองสองแปด ไม่มาด้วยกันหน่วยสิบบนล่างแต่ว่าร้อย อ่าสิบร้อยมาได้เด้อ
ค่ะ
สิบร้อยมาได้หมายถึง แปดสองสองแปด สองตัวท้ายบนสองตัวล่าง บ่มานำกัน
ค่ะ
นะ แล้วก็ เลขดับสิบหน่วยบนงวดที่ผ่านมาก็เอาอยู่
ค่ะ
ดับสิบหน่วยเด้ ไม่ได้ดับขาดเด้ไม่บ่ได้ว่าสี่ดับบนทุกหลักบ่ได้ว่าเด้
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยเด้อบน ลอยมาได้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเลขสี่
ค่ะ
เลขสอง
ค่ะ
สองสี่กับสองดับสิบหน่วยบน
ค่ะน้องพี่
ว่าตามสูตรกันหูป่านนี้งวดที่ผ่านมาคือบ่ถือก็สิว่าอีกแล้วเนาะก็สิไปกัน
<laughs>
ไง อืม จับปูบ่แม่นนี่ซื่อดอก
ค่ะ
อ่าบัดนี้วงเน้นเด้อวิ่งเลขวิ่งเลขเด่นสองตัวมาตัวห้ากับศูนย์
ค่ะ
วงเน้นไปที่เลขห้า
ค่ะ
เป็นเม็ดเดียวเลขห้า สามตัว เน้นไปที่แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าค่ะ
ที่จริงทั้งอิดว่าที่ปล่อยเม็ดเดียวตัวเดียวย่านคนตาเหลียก
<laughs> ค่ะ
ป้าจะกี่มั่นใจคักเนาะที่ว่าเนาะ
ค่ะ
วันสิปล่อยเม็ดเดียวตัดเล็ดจับคู่ออกซะเด้ ว่าสิบ่บอกเลขวิ่งเลขเด่น
ค่ะ
ว่าสิปล่อยสามตัวหางเดียวตัดเล่นเอาอะนะ
ค่ะ
แปดศูนย์ห้าเนี่ยตัวว่าแต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาบ้าบอบอบาดอกว่า สองตัวเน้นไปที่แปดห้ากับศูนย์ห้า
แปดห้ากับศูนย์ห้าค่ะ
อืมอันนี้เป็นสองตัวบน
ค่ะ
นี่นะมี ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีแบบนี้มีเท่านี้ล่ะ
ได้ค่ะหลวงพี่คะ
รอ ผลประกาศอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ
จ้า
เออแต่ว่าคันห้างวดนี้ผู้ใดโศกผู้ใดหมานนำหลวงพี่ก็หลวงพี่ก็มีกิจกรรมดีๆงามไป
ค่ะ
มาให้ด้วยซอยกันอยู่ดอกอยากได้กระเบื้อง
อืม
จากกล่องแม่มาให้สร้างเป็นเบิ่งแล้วว่ามันเป็นกระเบื้องอยู่
อยาก
สิบกล่องนี่ล่ะ
โอ้อยาก หลวงพี่อยากได้กระเบื้องวะติค่ะ
แม่กระเบื้องปูพื้นกระเบื้องหยาบกระเบื้องภายนอกจะปูหน้าศาลาฉันเนี่ยแม่เจ้าเคยมา
โอ้แม่นแม่นค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้ใส่เอ่ออยู่สิบกล่องติคะหลวงพี่ สร้างเพิ่นเบิ่งให้แล้ว
ประมาณสิบ ประมาณสิบกล่อง
อืมโอ้มันก็กว้างอยู่เดะเนาะเนาะมันยาวอยู่เดะนั่นน่ะแถวนั้น
เอ่อมันเป็นรอบนอกศาลาแม่กันเปื้อนศาลาแต่ว่าเขาเจ้าเทหยาบไว้บ่ได้ปูกระเบื้องมันบ่สวยบ่งามยามฝนตกมามันก็ลื่นมันลื่นแม่เป็นเขาเจ้าขัดมันไว้แม่
อ๋อ แม่นๆอืมๆโอ้ค่ะ
เจ้าเคยมาอยู่ดอกเคยมาถวายเพลอยู่หลายหลายปีแล้วล่ะว่าแล้วก็ได้
ๆแม่นๆ <laughs> ค่ะหลวงพี่คะ สิหาโอกาสไปอีกอยู่ดอกค่ะหลวงพี่คะ
จังว่าจังว่าหลวงพี่ว่าเอ๊ะแถวอุดรปลาทูบ่มีขายบ่ว่า
<laughs> อยากฉันเปิ้นปลาทูเนาะหลวงพี่
ปนปลาทู ว่าแนวมักปนปลาทูกับยอดผักเกษตรเนาะ
ค่ะ
อืมๆเอา เว้าหยอกกันไปนำแหน่จักหน่อย เอฟ ซี อย่าได้ อย่าเขาเรียก อย่าได้เข้าใจผิด
จ้า
อ่าขอให้ทุกคนโชคดีในแนวทางเด้อสายวิ่งสายรูดวิ่งเม็ดเดียวไปเลยเด้อ
ค่ะ
เจริญพร
ขอบคุณหลวงพี่หลายๆเด้อค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ค่ะวิ่งบนนะคะชุดนี้เป็นชุดบนนะคะพี่น้องคะวิ่งบนห้ากับศูนย์นะคะเน้นห้านะคะจับคู่ค่ะพี่น้องแปด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะคะพี่น้องคะมื้อนี้หลวงพี่เล่าเน้นๆก็คือตัววิ่งเนี่ยเน้นห้านะคะมันนี่จับคู่เน้นแปด ศูนย์ ห้า แปด ห้ากับศูนย์ ห้านะคะไม่มาด้วยกันนะคะสอง แปด แปด สองนี่บ่มานำกันทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องคะแล้วก็ดับลักหน่วยลักสิบบนสี่กับสองค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ ชุดบนงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งหานะคะ แต่ว่าจับคู่นี่บ่เขาเนาะหลวงพี่เราจับคู่ให้เก้าแปดห้าไปพี่น้องคะเราจับคู่ให้เก้าแปดห้าพี่น้องโอ้ยถ้าเป็นหกนี่ก็สามโตโต้นแล้ว พี่น้องปูหลวงพี่เราวงกลมพร้อมได้พี่น้องแล้วก็เลขบ่มานำกันเก้าหาหาเก้างวดที่ผ่านมานี่ดัง ดังขนาด กับบ่มาอีหลีนะคะ แล้วก็ดับหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยบนศูนย์กับสองนี่ก็บ่มาเนาะดับอยู่พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะนำไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางชุดบนแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาเด้อค่ะ พี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณป้าพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับความรู้ในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขกันไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี